อ่ากูเตะเควกให้ดัดอ่ะโอเคมาตั้มออกไปตั้มตั้มเข้าที่เอ็ม
ถามหน่อยดิพี่ตั้มแม่งโหดกว่ากูตรงไหนวะ
เย้ แต่แป๊บนึงครูขอให้ทำบอร์ดก่อน
เนี่ย
อ่าเควสตัวล้มเลยด้วย
เวทนี่ตัวล้มคนแรกเลยอ่ะผมเห็น
ไอ้ห่าไม่ดึงคนข้างบนเข้ามาวะ
พอโอ้ตั้มตาย
ใครไม่ดึงแฟนในบุกเข้าห้องเทียนวะ
User joined your channel.
หุ่นไปข้างบนตัวหนึ่ง
หุ่นคนนะหุ่นฆ่าหุ่นนั่นเห็นไหมฆ่าหุ่นตัวหนึ่ง
safety ไว้
ต่อยต่อยต่อยสวยต่อยเออโอเคเคลียร์หุ่นเคลียร์
safety ไว้ เฮ้ยเฮ้ยตรงตรงกลางอ่ะใช้ท่านั่นเลย การแข็งอ่ะท่าอะไรวะ
บอมเมอร์
เออเหรอ
เออ
อินูมาด้วยนะ
รวมๆกันแล้วแชร์ damage
ต้นไม่ต้อง
รอดด้วย
นี่เราไม่มีพีนูนี่หว่าในดงอ่ะ
แหมไม่วีวิ่งหนีไปแล้ว
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว
ไม่ ไม่บาเรีย
ไม่ถ้ามาแต่เลอะเทอะมันไม่ไหวหรอก
บาเรีย
นอกจากจะมีเลสมา
รวม
มาอยู่ใช่ไหม
มาอีกแล้วเหรอ
ลงมาแล้ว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 
เฮ้ยณเดชน์ไป
ตกแล้วเหรอ
ณเดชน์ไปฆ่าตรงไหนวะ
นี่อ่ะล่วงมาเลย
มาตีหนึ่งมั้งหน้าตีหนึ่งได้อ่ะ
โอ้
แต่ถ้าทีหนึ่ง
safety หน่อย safety หน่อย safety หน่อย
โป๊กสุดแล้วโป๊ก
เล่นหุ่นดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
ใครถึกใครถึกเรียก เฮ้ยต้องมันต้องกี่แล้ว
มันลงหน้าบ้านเหรอ
ทอเลโด
มันมันจะอยู่หน้าบ้านเดียว
ไหนใครถึก
ที่พี่ลงบ้านเราเหรอทำไมมันเล่นหน้าบ้าน
หาคนถึกอยู่
กี่ไหน
คิดแล้วกัน โอ้พี่ตัวนี้นี่ไงเนี่ย
ลงน้อยจุง
น้อยลงมาตีหนึ่งไง
บาเรียให้อะ
คิดแม่งถึกเมื่อกี้
หน่อย
เยี่ยมเลย
เรียบร้อยครับซอ
แรงมาแล้ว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 
แลบแล้วนะ
โลโลกิหายไอ้บากิพูดผิด
เฮ้ยเลสเลสไปบุกเรากี่คนอ่ะ
เฮ้ยจัดคงไปจัดการซอ
เขาบอกว่าที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
แล้วเธอไปบุกมันกันบ้านไม่ถึงตี้อ่ะ
เออเอาเคลียร์
ก็เข้าไปต่อยดิเดี๋ยวมันก็กลับ
นิดเดียวเดี๋ยวนิดเดียว
เอาหน่อยจ้าหนุ่ยเอาหน่อย
ไหน
ดูดิ
ใครพัน
ทะเลกูนายสิทธิ์แล้ว
ไหนพันทะเล กูเองพันทะเล
กูเอง
ไม่โดนไอ้เหี้ยติกา
มา
เดี๋ยวเบลล่ามหลบหลบเดี๋ยวกูเบลล่ามเองกูเบลล่ามเองสัตว์
แมงทองแมงทอง
ตายแล้วไอ้เหี้ยกูไม้แค่นี้ตายแล้ว
ถอยดิ
หนุ่ยสะท้อนโคตรแรงเลยสัตว์
ร้อยที่
ไม่เท่าไหร่
ป๊อก
เอ้า
นี่ไงสัตว์
ตายเลยสัตว์
ตายไหม
ตาย
แต่เหลือ
เปลี่ยนไม้
เหมือนเหมือนรุ่นหลุดด้านบนป่ะรุ่นหลุดด้านบนหรือเปล่าดูหน่อย
วุ้นปิดตัวหน่อยวุ้นล็อกด้วย
นี่ไงชูล่ามา
ดูด้านบนป่ะดูดูด้านบนนี่
บาเลียไว้บาเลียไว้
กูฆ่าแล้วชูล่า
บอกเขาด้วย
เหี้ยติดแข็ง
ที่แข็งไอสัตว์กลางยกตี้เหรอยกกิ้วเลยวะ
เอ้ย
ในดงในดงค่ายในดงเห็นป่ะในดงอ่ะ
กูติดดีเลยอยู่กูติดดีเลยอยู่
อ่าโอเคกูนี่อยู่
เล่นดีอัดคลิปอยู่
อ่ากูเนี่ย
ติดลับ
เนี่ยกูบาเลียอยู่บาเลียพ้นไปพ้นไปบาเลียอยู่
ชิวชิว
พ้นไปบาเลียอยู่สบาย
อ้าวมันหมดแล้วนี่เหลือแค่สองตัวเนี้ย
แล้ว
นี่แล้วต้นนี่แล้ว
เฮ้ยผมขอ
แอดมาแอดมา
ผมไปแล้ว
แอดแอดตายแล้วแอดตายแล้วมาเก็บแอลง่ายหน่อยนะ
ที่เจโรโยกากี่คนแบ่งมาที่มาตี้ผมมาดิโบจันโชคนหนึ่งได้ปะมาแล้ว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 
งานงานหล่นหล่นในสัตว์แถวบ้านเรียก
เฮ้ยผมชูล่าชูล่า
หน่อยทอหน่อย
กูมา
ที่มันที่มัน
ชูล่าตายแล้ว
โอเค
โถกูคุมอยู่
ไหนไหนไหน
เฮ้ยคุณบาเลียบาเลียเร็วบาเลีย
เหี้ยสะท้อนตาย
บาเลียไว้นะบาเลียไว้นะมันมาพ่น
หายเลยหายไปในลืบดากเลย
บ้านเรียกหล่น
ชูล่าชูล่าชาโดชาโดตายแล้วกูฆ่าตายแล้วกูฆ่าตายแล้ว
ตายยังตายยัง
บาเลียบาเลีย
ที่อะไรในดงวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ดง
ให้กูเซฟ
บาเลียอยู่บาเลียอยู่
โอ้โห
บาเลีย
บาเลียอยู่บาเลียบาเลีย
เฮ้ยดูในหินไอ้สัตว์
เลยไกลดิ
กดกดห้าเลย
อ่ะสองเยอะเข้า
กดกดห้ามาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ตรงรูน
ให้หลุดบอกให้หลุดบอกเฮ้ยหุ่นไปโอ้โหนี่กูขอเลย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วระเบิดเคลียร์แล้วระเบิดเคลียร์แล้วระเบิดแล้ว
โอ้โหอยู่ไหนเนี่ย
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
มันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
ตายเลย
เจ็ด
บักจอเหรอ
ไม่ตายว่ะ
ระวังระวังระวังชูล่าชูล่าหลุดชูล่าหลุดมา
ฆ่าหุ่นในตุ๊ดนี่ฆ่าหุ่นในตุ๊ดนี่ต่อย
สิบเซกสิบเซก
ต่อยดิ มึงต่อยดิ
ต่อยเลยต่อยเลย
อย่า
มึง
อย่าทำระเบิด
เป็นดาวมันแล้วต่อยเลย
มึงวุ่นวายกันไว้อะยานไว้มันก็เดินไม่ได้แล้วไปแอดด้วย
รีบเติมครับ
ใหญ่ไว้ใหญ่ไว้เรื่อยใหญ่ไว้เรื่อยเออเดี๋ยวเนี่ยได้ในสิทธิ์ให้อยู่
เคนเลสที่ออนบ้านมันอยู่สองสามคนเองมั้ง
ก็
ปล่อยมันดิ
เตะบาแล้วออกไปต่อยดีเวลามันบุกเราอ่ะ
เฮ้ยมันบุกเราก็ดีแล้วไปบุกมัน
ไม่ติดทราย
ไม่ไม่คือไปคนสองคนก็พอถ้ามันไม่อยู่อ่ะ
ติดทรายติดทรายเราเลย
ไอ้อีโวไอ้คนเราบุกหน่อย
อ่ะหมดแล้วมันหมดแล้ว
ไอ้เนี่ยชาโดชาโดโยงใครน้องเพื่อนอยู่เนี่ยโยงมันโดนใครวะไอ้เหี้ยโดนโยงกูไอ้สัตว์
เอาภูเก็ตตายแล้ว
ได้โยงเพื่อนอยู่ใช่ไหมมีใคร
มันโยงเรื่อยๆอยู่แล้ว
ขุดไป
เฮ้ยยาแก้
อ้าวหายตัวค้ำมันตายหมดแล้ว
ยังไม่มีใครมาสัตว์เปลืองมานะ
ตัวค้ำมันตายหมดแล้วเอาไง
เข้าเลยครับ
โอ้ระเบิดอ่ะเนี่ย
มาจบเลยเนี่ยคมนะ
ไก่มาก
โอ้ยจันชอบแม่งแลนลบกูไอ้สัตว์ จันชอบแม่งแลนลบกูไอ้สัตว์
เราพยายามไอ้นี่เห็นไว้ดิ
ได้เหรอ
แมงดาไว้อะ โรเยนมันติดอยู่แล้วอะ
แมนดาดิแมนดาแมนดา เนี่ยเดี๋ยวกะคนในดงอะไรเนี่ย
แล้วโรเยนมันทำบั๊กไม่ได้อยู่แล้วไง
ไอ้เหี้ยติดปลาไหลอีกไอ้สัตว์ แค่มาห้าตัวห้าหมดกิวเลยไอ้เหี้ย
ยืนเนี่ยยืนไม่ไหวอ่ะ
มันรวมมากมันปั๊มไม่ทันอ่ะ
อายุไงบะ
บรรยากาศมันมัน
อย่ากันบ้านดิไปบุกน้อยเนี่ยกดโทมันแถวเลย
อะไรในบ้านไม่มี
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวอิมโบตัวแมงดาดีกว่าไหนวะ
มันสองจอหลายคนนะเนี่ยตอนแถวสองอ่ะยืนนิ่งหมดเลย
ฆ่าดิฆ่าดิเออนั่นแหละ
ทะเลตัวเดียวอย่างนี้
ตัวเดียวมึงฆ่ากันไม่ได้อ่ะกูก็ยืนไม่ได้หรอกเลือดหมื่นเดียวเนี่ย
เฮ้ยกูไปแลกไหมสัตว์
ไปหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแอดแอดหลังแอดหลังเข้าแอด
เนี่ยตัวนี้ตัวที่ติดมัน
แอดเข้าหลัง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 ขุดดิขุดตรงไหน
ไปมุดดูก่อน
เฮ้ยแจ็คแจ็คนี่ใคร
แจ็คไง
อ้าวแจ็คไม่บุกเว้ย บุกแจ็คไม่บุกเว้ย
ต้องให้โดนด่านี่หว่าเฮ้ยแจ็คบุกดิอะไร
แจ็คบุกดิสัตว์
เฮ้ยเพื่อนจัดการหน่อยเว้ย
เออแจ็ค
เออ
กินปลาเยอะนะแจ็ค
เออ
โอ้แม่งโดนบัฟกันทุกคนเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะกูกูถามหน่อยนะแค่แค่บาทตัวเดียวกับพิษทั้งตัวเรานี่เราต้องค้างกิวเลยวะ
ตรง damage ไปข้างหน้าตรงทางแคบให้หน่อยนะ
นี่เราออนเท่าไหร่เนี่ยออนสี่สิบเจ็ดนี่มันไม่ถึงยี่สิบเองนะ
หุ่นนะหุ่นนะหุ่นจะมานะหุ่นจะมาระเบิดนะ
อะไรสัตว์
ไอ้ดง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 
คนไม่ดิ
อ่ามีข้างหน้ามีคนตาย
เฮ้ยช่วย
มีคนกลับมาอีกแล้วอ่ะคมอ่านชื่อเลย
ช่วยดิ
พิกาจูพิกาจูหมู
บากิไม่มี
พิกาจูหมูกับไอ้แจ็ค
เนี่ยตายเนี่ย
ยังรอย่อมันยังไม่ได้ออกมาสักคนเลย เนี่ยรอย่อมันออกมาแล้ว
เนี่ยตายสั้น
หุ่นหุ่นด้วย
ตายนะ
อีกจอหนึ่งอยู่ ยายเลยโอกาสรัวๆเลย อาร์ตเอเสเข้าไปสองตัวนะ
เข้ามาเข้ามาหมดแล้ว
เฮ้ยสามีนี่นี่หว่านุ่งอ่ะอร่อยแม่พนอมอ่ะ
เรียบร้อยไอ้สัตว์ตายไปดิสัตว์เบิดแม่งเลยตรงขอบ
เดี๋ยวผมพูดสองคนนะเจติกกับกับมิน
ดูล่างหลังด้วยนะ
โรเยนอยู่ข้างหลัง
ดูแม่งรอยัลเข้าหลังเยอะนะ
ดูล่าเข้าไปสองตัว ไปเตรียมดูล่าเข้าไปสอง
โอ้เอ้ยปลาไหลปลาไหลมันปลาไหล
แมงดายัดมันดิปอข้างหลังน่ะเห็นปะ
โอ้ยเฮีย
เนี่ยผมโบแล้ว
มีสองสามคนน่ะ ยิบอีกยิบอยู่ปะเนี่ย
เห็นว่า
เปิดข้างหลัง พวกเรา
ดูไหมครับ เอ็ด มันออกมานะใหญ่ดิใหญ่ใหญ่เบิร์ดใหญ่ก่อนเบิร์ดใหญ่ก่อนในดงหน่อยนะปิดบากิดีนะส้มปิดบากิ ส้มปิดบากิดีครับน้ำแข็งใสอะปิดบากิเลยปอโจ๊ก ปอโจ๊กคนหนึ่งต้องปอโจ๊กเลย บาเลียให้อยู่บาเลียให้อยู่ตัดบวกได้ ไอ้เหี้ยมีเลระเบิด
แมงแม็กสลับแมง
มีเลระเบิด คุณโอ้ยคุณในตุ๊ดไอ้เหี้ย
โอ้โหกระตาย
ต่อยใคร
ระเบิดเลยสัตว์เลย พลาดเลย
ตัว
แต่ไปยืนในดงแม่งไอ้สัตว์
แม่งไอ้นี่อย่างเดียวเลยสัตว์
สู้สู้สู้บุกไปอย่าหยุด
ถ้าหินสีเราแต่มันจะได้มีกำลังใจบุกเราอะพวกเนี้ย
อ๋อคือปุ๊กไหนตรงไอ้ที่บาเรียหินน่ะ
คุณแข็งมุมขวาล่างคุณแข็งขวาล่าง
ไป ปอปอมาขึ้นหน่อยอยู่เปล่า
เชื่อไปแล้วไม่ใช่เมื่อกี้
ไอ้เชี่ยเข้า
ไปมาต่อยหน่อยข้างล่างเร็ว
บนข้างบนไปเยอะข้างบนไปเยอะ
พอโจ๊กหน่อยพอโจ๊กหน่อยพอโจ๊กหน่อยบนบนเยอะหน่อย
ตายได้ไง
บาเรียอยู่บาเรียอยู่บาเรียฆ่าฆ่าฆ่าคุณ
ข้าน้ำอยู่
ข้างบนหลุดไปเยอะนะ
ไอ้ที่พุกตายพุกตายพุกตายนะ ตายแล้วห้าสองเลย
หมดแล้ว
ตายแล้ว ห้าสอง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 พิมพ์ดิ ทั้งโซนหมดเลย
เพราะมันไม่บุกหรอกเพราะมันกลับแล้วก็ไป
ดีนะ
ไปที่ไหนต้น
รู้สึกว่าจะหลุดมา
ในดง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 ไอหนึ่งไอหนึ่งในดงไอหนึ่งในดงเห็นป่ะไอหนึ่งในดงหินกูอ่ะไอ้เหี้ยกูแล้วมองซ้ายอ่ะระเบิดแล้ว
จับน้ำหน้าว้าแล้ว
เปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเลิกต่อนึง
อ้าวตายหมดตายหมดตายหมดเข้าเลยเข้าเลยมันตายหมด
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เมื่อกี้แล้ว
ส่วนนี้อะไรเนี่ย
เนี่ยก่อนที่ตัวนี้จะหนีดูเหล็กอะเอามันก่อนเนี่ย
ทำไมกูใช้ไม่ได้วะ
แต่ว่า
ยาศาสตร์ หน้าบ้านคุมหน้าบ้านคุมหน้าบ้านก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยจะค่อยว่ากันนี่
หมดแล้ว
ไอ้ค่าที่พีทเนี่ยสัตว์เออตาย
ไปดิวิ่งกลับดิ
ยังไม่ถึงให้มันดันออกมาให้บี
รอให้มันดันออกมาก่อนแล้ว
ทำไมต้องไม่รอให้มันดันออกมาวะคือแบบ
คือให้มันเซ็งไงมันไม่ได้ฆ่าเราไง
เว้งเว้ง
ตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดน่ะอีตุ๊ดน่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเออ
ให้มันคิดว่ามันจะได้เล่นแล้วเรา
ดูให้มันดันเปล่าดูให้ยังไม่ดันยังไม่ดันอาร์ติเมตตัวเดียว
เอาสวยแล้ว
ปลาทะเลออกมาตัวหนึ่งก็มีอาร์ติเมตสองตัว
เจ๊ถอยหลังมาดิ
ตัวนะ
ระวังธนูหน้าบ้านนะเข้าออกเรื่อย
ๆสัตว์ซ้ายหมดเรียบร้อยสัตว์ พี่เสไม่มีวับลับไหมเหรอวะโอเคคือไม่เห็นนะเนี่ยมุมขวาพี่เสวับลับ
ที่อะไรมึงโอ้ติดแมงดาอีก
ลงบ้านไหนบ้านเราเหรอ
เอาเลสลง
อ่าแล้วกันห้าสองห้าหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้าสอง
กดเจ็ดก็ได้โผล่ข้างหลังมันพอดีอ่ะ
ขวา
กดธงเจ็ดมันจะไปโผล่ข้างหลังไง
มันแลนมานะแลนมาแลนมานะแลนมานะมามามาห้าสองดีกว่าไหม
ห้าสอง
ห้าสองห้าสองมาถอยห้าสองมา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 ห้าสองครับตั้งโซนห้าสองโซนไม่มีเลยเราไหนหมดครับ
กระโดดมายังไม่ตายแล้วระวังนะ
ห้าสอง
ต้อมระวังตายนะไม่มีแลน
คนเราไม่มีเลย
ยังไงตายเลย
กูหลับกูหลับกูหลับไหวไหวสบายสบายมันมันมันไม่มีมันไม่มีวิสามันไม่มีวิสาไว้เจ็ด
ดำแล้วเนี่ย
ขยับหน่อยพี่นิด
สวย
โดนสะท้อนไปหาเลย
สวยสวยเราไม่สวยตัวเดียวแล้ว
ลง
เฮ้ยมันมีตัวแอบอยู่อะข้างหลัง
ตรงไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วถอยหลังแล้ว
กันนี้แหละสัตว์
วัดเต็มแล้วก็ลบดิ
แค่นี้มีแค่นี้มีแค่นี้ไปเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาเข้ามาน้อยน้อยมันเรียกดูหินซ้ายเราด่วนเลย
ข้างในไม่มีใครเลยหินสีมันอะหินสีโล่งเลย
ตอน
มีแค่หน้าบ้านตรงนั้นเอง
ตอนท้ายมันจะแถวไม่เยอะ
ต้องเอาไปเสก่อนต้องเอาไปเสก่อนต้องเอาไปเสก่อนเอาไปเสก่อนเอาไปเสก่อน
User joined your channel.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเล็ก
ข้างในมันไม่มีโซนนะแค่หน้าบ้านแค่นั้น
เยอะเหรอ
เก็บหน่อยตรงหิน
ตัวอะไรไงหนุ่ยอยู่ว่าหนุ่ย
เราเราไม่วิ่งเข้าข้างในวะมีเพื่อนไปถึงหินนั้นล่ะไปเล่นน้ำบ้านกับมันทำไม
ไหนเลยไปไหนครับไปไหนไปไหนไปไหนด่วนเลย
รู้ดิ ผมลบแล้ว
โอ้ยแตกแล้ว
ไม่เป็นไร
หินแตกแล้วนะ
แทนที่เราจะวิ่งเข้าในเมื่อกี้เราไปเล่นหน้าบ้าน
สองหนึ่งแตกแล้ว
ยังยังยังไม่แตกยังไม่แตก
รับหุ่นแล้วต่อยที่
ยังพี่ยัง
หนึ่งหนึ่งไม่แตกแต่สองหนึ่งแตกแล้ว
อ้าวอะไรเนี่ยปานิดโอ้ยทำไมกังวล
แล้วตัวกี่มายัง
มันแข่งปลาไหล
ช้าแล้วเราไปไปลงไปก่อนให้
เลสกลับมาช่วย
เลสมาช่วยแล้วเนี่ยเลสมาช่วยแล้วเนี่ย
ปล่อยอีกสองนาทีนะอีกสองนาทีค่อยไปหาเสนะ
เสียไม่ว้าวด้วยว่ะ
เออปล่อยไปก่อนปล่อยมันเพลินไปก่อนบุกบุกก่อนบุกหลังนี้ก่อน
ไปดิไปดิหมดแล้วหมดแล้ว
ปล่อยปล่อยให้ไก่ดีใจไปก่อน
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
บุกเล่นไปก่อนฆ่าเล่นไปก่อน
ยังไอ้หมดแล้วไม่เหรอ
รู้มาดิรู้มาดิ
ลุกมาดิหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
เยอะเปล่า เยอะไหมแจ็คตอบหน่อย
อ่ะมุดอยู่
ใส่แมงมันใส่แมงหนึ่งใส่แมง กันอยู่ปล่อยไป
ตรงนั้นด่วนเลยกดธงด่วนเลย เฮ้ยโอ้ยใส่บ้านเลยสัตว์โอ้โห